รูปนี้จะเปิดให้ ทุกคนก็หาข้อได้จริงนะ อันที่ แซเอโตโน่หาว่า แตงโมมีชู้ ผู้ชายคนนี้ในรูป เขาเป็นกระเทยครับ เขาเป็นเกย์ เขาเป็นเกย์ครับ หาข้อมูลมาเรียบร้อยแล้ว หาข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วครับ แต่ไม่เป็นไร ผมพยายามที่จะหานมในแซนแล้วนะไม่เจอนะนมในแซนเนี่ยหาไม่เจอเลยนะ หาไม่เจอเลยนะ หายังไงหาเท่าไหร่ไม่เจอว่ามีนมนะจริงๆหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอว่ามีนมเลยนะ เหมือนแบบสิวเซียนยังไงไม่รู้ตัวเหี้ยคนหนึ่งอยู่กับแตงโมครับ ตัวเหี้ยคนหนึ่งคนนี้ ที่โกแดกผู้หญิง อีหน้าไม่อายสัตว์ อีหน้าไม่อายสัตว์ ไอเด็กติดยา แม่งอย่าชิบหายเขาซื้อของให้มึงตั้งเยอะแยะ ดูแลมึงอย่างดีไอ้เหี้ย ดูแลมันดีนะครับดูแลมันดี เมื่อไหร่ที่กูลงขึ้นแล้วกูจะเอาหนักนะมึงกูจะเอาหนักกว่านะมึง สัตว์ ไม่กติกบอกว่าแตงโมตอนนั้นแตงโมไม่มีตังค์เลยใช่ไหมครับทุกคน แต่ เอเมลาว เอเมลาวไอ้สัตว์เมลาวตัวจริง พาเพื่อนไปขายไอ้เหี้ย ไอ้ อัปรีจังไร โทษด้วยนะครับที่พูดคำหยาบนะขอแค่วันเดียว ขอแค่วันเดียว สำหรับอีนี่ขอแค่วันเดียวสำหรับอีนี่ครับขอแค่วันเดียว อีนี่นี่ จังไร เขาดูแลลูกมึง ขนาดไหนไอ้สัตว์ รูป เป็นรูปตัดต่อครับ เด็กอนุบาลก็รู้รูปตัดต่อ ใครใส่หน้ากากอยู่ครับผม เมลาวตัวที่สอง เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ อยู่ไหนวะ อีกอันหนึ่ง ผมฟังสัมภาษณ์ของทนาย ที่ทนายบอกว่า เจอยาเสพติด ในร่างกายของแตงโมเพราะแตงโมเป็นโรคซึมเศร้า ถูกไหมครับ แต่เมื่อ3 ปีที่แล้วตอนผมคุยกับไอ้เบิร์ดมันบอกว่าแตงโมกินยานอนหลับ แตงโมกินยานอนหลับเพราะแตงโม นอนไม่ค่อยหลับ แล้วไอ้เบิร์ดต้องนั่งอยู่กับแตงโมกว่าจะแตงโมนอนหลับครับ ขอบคุณครับ คือแสดงว่า มียาเสียสาวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดคลิปเสียงให้ เดี๋ยว เสร็จไลฟ์นี้เดี๋ยวผมจะตัดคลิปแล้วก็ลงให้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ลงคลิปให้เลย ที่เบิร์ดคุยกับผมอะ ที่เบิร์ดบอกว่า แตงโมกินยานอนหลับเพราะนอนไม่หลับ นะวันนี้เราจะเปิดน้ำจิ้มให้ตาเหลือกเฮ้ยผมปูนี่แบบ อะไรวะเนี่ยตาเหลือกเอ้ยผมปูนี่แบบ วันนี้เราจะเปิดตาเหลือกเล็กน้อย Hello บังแจ็ค I miss you โอ้ขอบคุณครับ Hope you're doing well. Much appreciated your help to seek for แตงโมครับ โอเคพี่เอกครับHello Hello บังแจ็คสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน เพิ่งมาครับเพิ่งมายังไม่ถึง5 นาทีครับ เนี่ยเพิ่งมาครับอ่ะ กดแชร์ไปหาเพื่อนๆเลยใครมียุทธตาเหลือก แชร์ไปหาตาเหลือกเลย กูวันเนี้ยกูอุตส่าห์หาเวลาให้มึงแล้วเนี่ยไอ้ตาเหลือกมึง Any news? How you doing, brother?
Pretty good.
How did you guys do today?
A little bit. You busy today?
I just came back and live TikTok. That's it. Yeah.
Okay, see you later, bro.
You're heading up?
Yeah, I gotta go.
Alrighty. อ่านไทยออกไหมอ่านไทยไม่ออกครับ แต่ว่าพิมพ์มาเรื่อยๆครับ เซรั่ม topic today วันนี้เราจะคุยเรื่องตาเหลือกนะครับ แซนจะไปเที่ยวเหรอแซนไม่ ไอแซนนะไอตาเหลือกนะมันไม่ไปเที่ยวหรอกไอแซนเนี่ยไอแซนอ่ะมันจะมีเงินจากไหนอ่ะจะไปเที่ยวอ่ะมันไม่มีตังค์ ปักตะกร้าขายของ ไอตาเหลือกมึงนี่หาคนอื่นให้ไปขับแท็กซี่ขับ อะไรนะขับแท็กซี่หรืออูเบอร์เนี่ยไปตัวมึงเนี่ย ฮะ ตั้งตะกะ เนี่ย ขายของ นะ ตั้งตะกร้าขายของไอตาเหลือกอีบา นะวันนี้เดี๋ยวเปิดให้ แชร์ไปก่อนครับแชร์ไปก่อนแชร์ไปหาเพื่อนเพื่อนเลยวันนี้ ผมหายไปหลายวันมาก หายไปหลายวันมากเพราะว่าหนึ่งผมว่างานยุ่ง บัญชีอ่ะโดนแบนไป7 วันหรือ8 วันจำไม่ได้แล้วผมก็ไปเปิดร้านใหม่อีกทีหนึ่ง ก็เลยยุ่ง หาพนักงานยากยิ่งโดนัลด์ทรัมป์มาเนี่ยหาพนักงานยาก ก็เลย ยุ่งยุ่งหน่อย ยุ่งยุ่งหน่อยแต่ว่าวันนี้ก็หาเวลามาไลฟ์ให้เพราะว่าอยากจะจัดไอ้ตาเหลือกไง บ้านเขาจะขายบ้านยังไงคุณพี่เขาขายบ้านยังไงอะบ้านเป็นพ่อมันไม่ใช่มันน่ะ เขาให้มันอาศัยอยู่ในบ้านนั้นเขาบนแล้ว เขาให้อยู่ในบ้านนั้นอาศัยแค่นั้นก็บุญแล้วครับ ไอ้ตาเหลือกเนี่ยไม่มีตังค์ ติดหนี้พนัน หนึ่งติดหนี้ยาเสพติดโอ้โห อ่ะ มันติดหนี้เยอะติดหนี้เยอะมาก ไอ้ตาเหลือกเนี่ยปากดีนะมึง มันบอกว่าให้มันท้าพนันใช่ไหมมันท้าพนันพอเรา มึง ได้ยินเสียงไหม แต่ไอ้เหี้ยเนี้ย มันบอกว่าอะไร เชไปหาตาเหลือกก่อนเชไปหาเลยตาเหลือกเนี่ย เดี๋ยววันนี้จะเปิด วันนี้เปิดให้จำๆนะ เดี๋ยววันนี้จะเปิดข้อมูลให้ตาเหลือกเนี่ยให้ตาเหลือกรู้ มันเป็นยังไง รูปที่ผมเคยลงในสตอรี่ของผมเนี่ย รูปเป็นรูปของตาเหลือก แล้วตัวนั้นน่ะ